ดยนะครับวันนี้กับรายการ AKGamer อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะมาสู้บอสกันบอสมันจะเป็นบอสเอม,มันจะเป็นบอสหนอนยาวๆครับเคเห็นโอเคอก็ออาวลืมเอาไดนาไม้มาเอาเอาไดนาไม้แป๊บอันนีไม้ นี้ผมก็ดูการ์ตูนอยู่นะครับมามอโอเคตรงนี้ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อนี่ไงนี่ไงไม่ไมโอเคเดี๋ยวเรามาปั๊มกัน,ม,นมีกล่องไหม,ไม,มนี่มันมนี่น โอเคปั๊มไดนาะไม้เยอะๆเลยเอาไประเบิด,ด,ดอ้อ้ oh, เป็นแบบที่มีที่จุดนะ่ะแช่ผมเอาได้เอาได้ผมนะมีไดนาไม้ก,กี่อันครับลูกเฮ้ันะอ้าวหนึ่งจุดแล้วจุบเร็วๆ อเอาไปเลยโอเคาั์มเสร็จแล้วได้อีกอันนี้หรอใช่มันกูขอโ,โอเคได้ได้นำไม้มาหกสิบอันนะครับ โอเคเร็วๆไปวไโอเค าจจะเงียบๆไปบ้างนะครับก็ไม่ค่อยอยากจะแคสเท่าไหร่นอกแต่ก็กลัวแชแนลล้างช่วงนี้ผมก็ไม่สบายอยู่นะครับเอาบอตามามันจะมาฆ่านะายบอตามามันจะฆ่ากวเหรอสงสัยมันหายแล้วมั้ยยังไ,ไงโอ,โอเคตายแล้วช่างมันเถอะ มาเร็วๆเราจุดประสงค์เราไม่ได้อยู่ที่บอสตาหรือว่าเราเลยมาแล้ววะยังยังยังโอเค เร, speaker, เราบล็อกติดก้อนหินเลยว่ะก็คือลงมาลัวๆมาใช่ไหมเด้อมาระเบิดกันเลยก็สำหรับใครที่รู้นะครับให้ระเบิดไอ้กลมๆเนี่ยนะครับโอเคอุ๊ยๆบอสบอสมาแล้วมามาสู้กันมาเนี่ยมาทำนึกวิบเหรออย่าระเบิดเยอะดีเราจะตายอีฮ่าเออนี่แหละสู้บอสสู้บอสมามาแล้วมาแล้ว สู้ไปเลยเลยตายแล้วไหมตายไปเลยกลับไมีมีมีอยู่ไหนมันอยู่ไหนชนะอุ้ยบดหัวผมโอเคผมดื้อๆหรอชนะแล้วจบผมได้อันนี้ด้วยค่ะแม่แม่ของกากอะเอาเอาทิ้งไปแม่นนี้ยังจะเก็บไว้อยู่ โอเคแต่กุ๊งย yeah, oh, ังมาทำอไมามาระเบิดต่อเดี๋ยวเราพูดคนแล้วมในในนไไหนะพูดนี่อ้าวเอไปไหนอะไม่เห็นเลยอ้าวเจอกับดักกับดักกับดักได้เดี๋ยวเราลองไปเหยียบกับดักแป๊บไอครับ นี่ไงกับดักโอ้ยเกือบตายให้มันเถอะขุดแร่แป๊บมันจะช่วยคุณเลยนะครับผมมาต่อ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 ผมแหลกเลยอยู่ไหนน้าที่ระเบิดที่ระเบิดตะกี้เจอทั้งสองอันเนีะยตรงนี้ใช่เปล่าไม่ใช่ ตรงนี้มัง้งเอ้าไม่เจอกี่นาทีแล้วเนี่ยอหกนาทีอยู่ <c oughs> เดี๋ยว <c oughs> อืม <c oughs> ปืนกากาะอะเอามาทำไม <c oughs> บ้าผมมีเยอะ <c oughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับพิบหนะ้าผมอาจจะมาทำสวาเวอซีรีสในเทอร์าเรียก็ได้นะครับก็ลองดูไปก่อนเนาะถ้าใครชอบเทอร์าเรียเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับโอเคอะไรเนี่ยมอไรก็มืออะรลูกกับตัวอะไรอะตัวกากนี่ไงเจอเจอที่ระเบอร์แล้วนี่นะครับก็ มันมีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงด้วยนอกสัตว์เลี้ยงที่คอยส่องแสงสว่างให้อะตัวนี้นะครับพี่ผมมีอยู่เนี่ยเออเนี่ยที่มันบินลอยตามผมนะครับมีโอกาสได้ด้วยนะคุณหน่อยตัวนะี้อยู่ตรงไม่ปืนด้วย,ยสำหรับใครที่รู้นะครับก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าไอตัวเนี้ยทำไรได้นะครับหรือถ้าไม่มีใครคอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไอ้นอนยักมาอีกแล้วไอ้นอนผมไปถามเพื่อนนะเร็วมาเร็วไม่ต้องรู้เร็วอะแล้วมาแล้วมามามาใครกลัวเรืเคื่องอโอ้โหแสงเอฟเฟกต์เต็มเลยโอ้โหมันบังหมดแล้วเนี่ยอยากเจอเคียวซุปเปอร์เซียอเเียวซุปปมันตายแล้วโอเคเจออีกอันหนึ่งระเบิดเลยฟิวอันนี้ผมก็ปั๊มเอานะครับนาย เอาเนื้อไก่มาทำอะไรอ่ะโอ้โหไก่นไม่ใช่เนื้อไก่ก็เจียงมันบอกว่าอันนี้ทำอะไรได้อุ๊ยอุ๊ยอุยเจอที่อันเชิอันเชิอะไยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งเก็บของเราไหดูนี่ก่อนไี่มีชิ่งเชิญไหย อ,อ,อ้าวตะกี้เห็นพี่แอนเชิญอยู่นี่ฟาดบอไม่รู้ดิมันอาจจะทับการโยนเป็น,นพี่แอนเชิญก็ได้นะครับมาต่อต่อต่อเวลายังไม่หมดเลยกะไรตัวเนี้ยขึ้นกระไรเลยตัวนี้ขึ้นขึ้นกระไรเลยแปดแปดนาทีละเร็ว ยวลงคิปต่อกันเลยไหมถึงสิบห้านาทีนู่นเดี๋ยวก็จะอัคดคลิปีบมาครับสวาร์โวมอสนะครับไม่ต้องมอสก็ได้ไม่ต้องใช้มอสก็ได้ใช้เลยสนุกดีเข้าเซิร์ฟฉันดิไม,ไม่ไช่เซิร์ฟเราเซิร์ฟเราเซิร์ฟเราใช้มอสโอเคเอ้ยตรงนี้เจออีกอันหนึ่งละโอ้โหสามอันรวดรับรองได้บอส สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็ไอ้ลูกกลมๆเนี่ยถ้าระเบิดอสามอันมันก็จะมีบอสออกมานะครับโยนโยนรัวรัวอะไรไปนี่นี่นี่โอ้โหบอสบอสบอสบอมีตัวนี้ตัวนี้เอาใช้เคียวซุปซี่ยเคียวซุปซี่ย่าให้ได้เอ้าเดี่ยวเดี่ยวดิเออมามาโอ้โหเต็มเลยโอ้โหมาชนะแล้ว ชนะหรอไม่รู้โอ้เจ็บๆชนะแล้วล่ะโอเคของผมก็จะไม่เก็บเอ้ยยังยังเว้ยยังไม่ชนะโอ้โหอีเกียวคุยยังไงนี่ไงโอ้โหชนะแล้วก็มันมีโอกาสดรอปไอตัวไอตัวอะไรนะอเน็นไหมไม่ใช่มันจะเป็นสัตว์เลี้ยงเราอ่ะมันจะเป็นไอตัวนอนดืบๆอ่ะ อ๋อไอตัวหน่อยดื้อป่ะไอที่มันชอบฆ่าเรานะครับใช่ไหมก็ไประเบิดกันนะครับลองดูอ,งดอาจจะได้สัตว์เลี้ยงก็ได้ไอตัวหน่อยดื้ออ๋อตัวที่มันกินอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ใช่น,น,นี่ไหนตัวนี้อยากถ่ายทอดสดจังเนอะใครรู้วิธีถ่ายทอด ถ่ายท่อสดนะครับโอเคพูดลิ้นพันกันหมดละใครที่รู้วิธีถ่ายท่อสดนะครับพอมาบอกกันได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปถ่ายท่อสดเนาะก็จะประกาศไว้ก่อนแหละประกาศไว้แล้วก็ทิ้งไว้สัก2อสาเดือนแล้วก็ค่อยถ่ายท่ยอสดโอเคโอ้ยจบแล้วแหละมาจบเลยก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แอนด์ซับสไคร์นนะครับก็ไม่มีอะไรแชร์ด้วยนะครับ จบแล้วไม่มีอะไรจะพูดรอผมที่อยากอ,อโอ้ยลิ้นพันอีกแล้วรอวันที่ผมอยากจะแคสจริงๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัดสกูโก้นะครับมาบายบาย